สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้กุ้ง เป็นครูมาเยี่ยมบ้านค่ะ มายามบ้านน้องแต้วจิราภรณ์ เนื่องในงานวันเกิดย้อนหลังของน้องแต้วเนาะค่ะ แม่กุ้งบ่ได้มาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยสิมาย้อนหลังเอาดอกจ้าว่าซั่น ก่อนสิมาก็แวะตลาดกลางดงค่ะพี่น้อง ซื้อแนวมากินนำตั่ว มาฮอดกะหลานชายค่ะน้องฟีฟ่าค่ะ ลูกชายแต้วจิราภรณ์กับแม่เพิ่นมาท่ารับแม่กุ้งจ้า นี่เบิ่งบรรยากาศเรือนเพิ่นค่ะพี่น้อง เป็นตาอยู่ตาอยู่ค่ะ น้องฟีฟ่าก็มาต้อนรับป้ากุ้งกับลุงบอยค่ะ นี่ สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันเกิดค่ะน้องแต้ว เราได้ของขวัญมาฝากน้องแต้วด้วยค่ะวันนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆ ให้ร่างกายได้หอมสดชื่นจ้า แล้วก็ย่างเข้ามาค่ะพี่น้อง ย่างเข้ามาทักทายกับคุณแม่เหลียว แล้วก็ตาเทค่ะ พ่อกับแม่ของน้องแต้วจิราภรณ์ค่ะกำลังเฮ็ดหยังน้ออีแม่เฮากำลังสิลาบไก่ต้มไก่สู่แม่กุ้งกินแซ่บๆจ้า ขอบคุณแม่เหลียวกับตาเทเด้อเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆให้กินมื้อนี้เนาะค่ะ อ่ะหม้อก็เดือดแล้วล่ะจักหน่อยก็ได้กินแล้วล่ะ พี่น้องเฮาหิวข้าวเบิดมื้อยังว่าข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลงนำกันค่ะพี่น้อง หลานน้อยฟีฟ้ากะยังเขินป้ากับลุงอยู่เนาะค่ะเนาะ น้องแต้วนี่เพิ่นมีเครื่องเสียงเวทีนำเด้อพี่น้องเด้อเทวาซาวด์เนาะค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็เฮ็ดมาแต่ใดเพิ่นมักเครื่องเสียงนะคะเทิงลูกสาวก็เป็นหมอลำได้เวลาเปิดเบิ่งล่ะค่ะพี่น้องวันเนี้ยว่าของขวัญวันเกิด เป็นอิหยังน้อว่าซั่นเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Bath and Body Works นะคะ นี่ หอมสดชื่นกลิ่นซากุระสีแดงอองตองค่ะ อยากให้น้องแต้วได้ใช้นำค่ะมันหอมอ่ะบัดนี้ก็ขออนุญาตกินข้าวโซ้ยข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศแบบครอบครัวครอบครัวอบอุ่นค่ะมื้อนี้ครูยามบ้านนะคะกะขอบคุณสำหรับกับข้าวแซ่บๆจากแม่เดียว จากพ่อเทนำเด้อจ้า สุขสันต์วันเกิดน้องแต้วย้อนหลังค่ะ จากไปกับแก้วสีเหลืองๆนี่ล่ะพี่น้อง เจอกันใหม่จ้า